กราบสวัสดีเนาะพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Phonevilay tsd เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิพาทุกคนมา เลาะป่าเลาะดงเนาะ มาหาก้น หัวมันเทียนทุกคนเอ้ย มากับหลานสาวเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะ เอาไปกันเลยทุกคนเอ้ย ว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใดเนาะไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ ตอนนี้เราก็ได้มาก้นมันเทียนแล้วทุกคนเลย นี่คือมันเทียนเนาะ หัวบ่ใหญ่ปานใดทุกคน ได้แล้วหัวหนึ่ง
โอ้ย เธอกลยาวๆเพิ่นไปหา
นี่ก็คือใบต้นมันเทียนนะทุกคนเนาะ คือใบของต้นมันเทียน นี่
กลนะ
คือหัวมันเทียนทุกคนเลย หัวบ่ใหญ่เนาะหัวสั้น บ่หลายปานใด
อืม อือฮึ
แต่หลานสาวมันกลเนาะก็มันบ่ทันกล
โอ้ย มันเป็นบ่
ยังบ่เคยก้นเด้ กำลังลงมือก้นเนาะตอนนี้ ก้นมาก้นครั้งแรก
จับไป
มาก้นครั้งแรกทุกคนเลย อีกเทิงแล้วบ่เนาะเลือกนำกันเนาะ โอ้ขาหักไม้ว่ะ ซับแล้ว ขาหักไม้ทุกคนเอ้ย โอ้ย ยาก แค่แน่แต่ดินบ่แข็ง ดินอ่อน ดินเหนียว ต้องคอยกลนเนาะอย่ามันถึกหัวมัน ก็ได้แล้วทุกคน
หามา อย่าหัก
มันเทียน
อย่าหัก
ยุงลายขนาด เด็กเติบ แค่ในแต่ดินนี่ มันเลิกนี่ต้องหัวหัวใหญ่แล้ว ถึงแล้วทุกคนเลย หัวมัน หักซ้ำบ่ หัวมันเทียนทุกคน หลานสาวมันก่อนเนาะ ไป มาแม่ตัวนั้น มันตีมันนี่ คือเหยียบนะ มันฮะ
มันอันนั้น
โอเค
มันเหี่ยว
มันเหี่ยว สิได้ทุกคนเลยแต่ละหัวบ่แม่นง่าย มันก็หลายขนาดเลย ขุดมันเทียนทุกคน บ่มีมือกล้องเนาะ ตั้งกล้องเอาเลย มันก็หัวบ่ใหญ่ดอกทุกคนเลย หัวมัน หัวน้อยๆทุกคน มันสีหัวขาวเนาะ ถือว่าสุดเลยเนาะ ถ้าหักไปได้นี่มันสุด ถึงละ เก๊กหัวน้อยแท้ นี่ก็คือมันเทียนทุกคนเลย หัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ หัวน้อยๆยาวๆ สุดท้ายก็มีแต่หลานสาวเป็นคนได้เนาะ ให้คนได้สองสามหัว คนบ่เป็นบ่ได้ทุกคนนะ ขุดมันเทียนทุกคนขุดมันเทียน ครั้งแรกเนาะ ครั้งแรกที่ได้มากล พูดบ่เป็นไปได้ทุกคน ค่าหักไม่ลาย คนยาก ใช้ความพยายามเนาะ อดทน ค่อยก้น แต่มันถือกลามันหัก โอ้ หักใหม่นี่แล้ว มาก็ห้าวขนาดเลย ส่งไปสมพันธ์ มันน้อยๆทุกคน ใหญ่ มาเบิ่งหลานสาวคนเนาะ กำลังคนตอน คือคนบ่ได้ทุกคนได้แต่คนน้อยๆ บ่เปิดจากก้นซ้ำทุกคนนะบ่บ่ใหญ่ น้อยคือกันบ่ล่ะ บ่ใหญ่บ่ นี่ มันน้อยๆยาวๆเนาะ งานสับอ้าว ข้าหักไม้ เมื่อต้มกินเนาะ
มีคลิปนะ
ได้แล้วบ่ บ่ได้ซ้ำทุกคนเลย ก็มันเหลี่ยมตอนนี้กันเนาะ มันเหลี่ยมกับต้น ก้น มัน มันเทียนกับก้น ตอนนี้หลานสาวเพิ่นกำลังก้นเนาะ มันลุ้นนำกันว่าหัวใหญ่หรือบ่เนาะ นี่ได้แล้วทุกคน เอาบ่ใหญ่ปานใดเนาะหัวน้อยๆยาวๆ มันเหลี่ยมบ่ คือมัน คล้ายๆคือมันเทียนเนาะ มันเทียนว่ะ มันเหลี่ยมทุกคนเลย มันบ่เป็นเหลี่ยม ลงมาตา
อย่าไปนิดลง
บ่ลงกับตาทุกคน
อย่าไปเฮ็ดซ้อนลง
เราต้องให้ทาง
เรียกมา
คือมัน มันเทียนเนาะจะมาต้ม กิน อะไรนะทุกคนเนาะ หาเรามึงเฮ็ดแล้วทุกคนได้
เห็นหยัง
เอาแล้วทุกคนเห็นแล้ว เห็นละโงกทุกคน
โอ้ยเสียดายเห็นนก
เห็นละโงกดอกใหญ่นี่ทุกคนเลยบานเพอเวอร์เลย ดอกแรกดอกแรกแหกมาเลย โอ้เสียบ่ได้ทุกคนเลยยังได้อยู่เนาะอ่ะคิดว่า
เอาตามา เดี๋ยวเห็นนก ตี
แล้วก็เห็นทุกคนได้หามา หลายชั่วโมงเลย เห็ดละโงกเนาะเห็ดเห็ดละโงกบ้าน เอาตีนมันดิ เด็กใจก็ได้ โอเคดอกเดียวทุกคนเลย ได้ทั้งมันได้ทั้งเห็ดเนาะเห็ดก็ดอกเดียวนะ
ตลอด
เห็ดกำลังออกช่วง กำลังสิเลาะเมื่อเนาะ พอดีเพาะเห็ดละโงกดอกหนึ่ง มึงดู มากะเห่าสนั่นเลย มาติดซึง เฮาก็สิได้เมื่อแล้วทุกคนเลย นี่ก็คือ มันเนาะได้สำนี้แล้วทุกคนเลยไปกลนกัน มันเทียน แล้วก็เห็ดละโงกได้ดอกเดียวทุกคนเลย บ่ได้ไป เราก็จะได้เอาเมื่อต้มเนาะมันนี่ก็ ต้มแล้วก็ขูดกินแล้วล่ะ ถือว่ามาวันนี้เราก็จะได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ แล้วคลิปหน้าพบกันใหม่ ขอขอบใจทุกคนที่ติดตามและรับชมแต่ต้นจนจบเนาะ อ่ะบ๊ายบายทุกคน